สวัสดีครับทุกคนมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับ มาพูดกันถึงแอดทททกันบ้าง ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีเทรนด์เกิดขึ้นมา เป็นเทรนด์น่ารักซะด้วยนั่นก็คือการใช้เสียงคลิปของลิซ่านะครับ คลิปโปรโมทททท เอาไปใช้ในการเที่ยวสถานที่ต่างๆในไทย แถมตอนนี้ยังมีเทรนด์ใส่สไบกับกางเกงยีนส์นะครับ เป็นการร่วมสมัยอย่างหนึ่งเออมันน่ารักมากๆเลยทุกคน และเสียงของลิซ่าครับเหมาะเข้ากับไวป์ประเทศไทยมากเลย แล้วก็มีคนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ต่างชาติก็เคยเห็นเราเคยเห็นต่างชาติเล่นด้วย ถึงแม้ว่าเขาบอกจะไม่ได้ไปเที่ยวตามรอยลิซ่าจริงๆ แต่สิ่งที่เขาทำมันก็โคตรจะมี mood แล้วก็ไวป์ที่เหมือนกับลิซ่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะตามรอยลิซ่าไปเที่ยวประเทศไทยทุกที่ไหนใครใช้เสียงของลิซ่าตามเทรนด์กันบ้างในตอนนี้ เรารู้สึกว่าช่วงนี้กระแสการใช้ผ้าไทย แล้วก็การเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเริ่มกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้การโปรโมทฉ่ำๆจากลิซ่า Brand Ambassador Amazing Thailand ของเรา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยแหละ ที่เรานั้นได้เห็นว่าเออต่างชาติเขาก็เข้ามา มาเที่ยวในประเทศไทยต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น feedback ที่อุดรธานีคือฉ่ำที่สุด เขาบอกว่านักท่องเที่ยวแทบจะทุกทั่วทุกมุมโลกแล้วในตอนนี้ มารวมตัวกันอยู่ที่ทุ่งดอกบัวแดง ถือว่าฝั่งทททนั้นเขาเดินเกมถูกนะครับ ขยายพื้นที่ขยายการเข้าถึงขยายความเจริญ ไปยังจังหวัดเมืองรองครับ จังหวัดที่บางทีเขาก็ไม่ได้มีจำนวนนักท่องเที่ยวมากขนาดนั้น แต่ว่าในตอนนี้ลิซ่ากำลังเอาความปัง เอา engage เอาความเจริญนั้น เข้าไปยังสถานที่ให้มันครบทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ในประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบหก นี้เหลืออีกตั้งหลายเดือน มารอดูคอนเทนต์ดีๆจากลิซ่ากับทางทททกันดีกว่า เราเชื่อว่าลิซ่านั้นคิดมาอย่างดีแล้วว่าคอนเทนต์แต่ละอย่างโปสเตอร์แต่ละรูปมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ และมันสามารถทำให้คนนั้นอยากไปเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวที่ลิซ่าเลือกจะโปรโมทได้จริงๆ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบหก มา เราก็เจอ Engage ปังๆของลิซ่าที่ได้ฝากเอาไว้ในประเทศไทย ถึงแม้ว่าน้องไม่ได้อยู่ในประเทศไทยบ่อยนัก แต่สิ่งที่ลิซ่าทำมันก็ทำให้รู้ว่าลิซ่านั้นภูมิใจการเป็นคนไทยมากขนาดไหน แล้วก็พร้อมมั่นใจที่จะ support ประเทศไทย เอาเป็นว่าใครใช้แผ่นเสียงหรือว่าใครกำลังตามเทรนด์นี้อยู่ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกระแสตอบกลับดีบ้างไหม คลิปนี้เรามาอัปเดตสั้นๆดีกว่านะครับ เกี่ยวกับเทรนด์ที่ลิซ่านั้นได้สร้างเอาไว้แบบที่น้องไม่รู้ตัว